เนี่ยครับ นี่คือในปรางค์กู่นะครับ องค์สถูปองค์ในนะครับ ของกู่สันตรัตน์เฮานะครับ นี่สิสังเกตเห็นบ่ครับ นี่เพิ่นมีฐานแท่น ฐานแท่นนี่เป็นของเก่าของโบราณเลยนะครับ ของแท้ๆ ของศักดิ์สิทธิ์สมัยหลายพันปีเลยนะครับ นี่ ส่วนองค์พระก็บางองค์ก็เก่าอยู่นะครับ บางองค์เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ องค์เก่าแท้ๆ นั่นเพิ่นลักขโมยไปนะครับ ก็บ่รู้ว่าหายไปทางใดแน่นะครับ แต่กี้สิมีนะครับ หินเสี่ยงทาย มีย่ามปปูคันคาก มีครบอยู่ในนี่แหละครับ นะครับ ลูกหลานพาพี่น้องมาชมบารมีนะครับ พาเพิ่นมาเบิ่งของแท้ของจริงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ กู่สันตรัตน์เฮาครับพี่น้องนะครับ นี่ แต่กี้บ่มีพระธาตุนาดูนเฮาก็มานี่เบิดครับ มากู่สันตรัตน์เบิด อ้าว นะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ ออกมาทางนอกเป็นซี้พี่น้อง นี่รั้วรอบขอบชิด ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ ซุ้มประตูรั้วเพิ่นต่างๆ ยังสมบูรณ์ นี่อโรคยาศาลนะครับ นี่ซุ้มประตูโกปุระใหญ่ หม่องสิออกไป นั่นก็มีห้องโถงนะครับ มียามมีหยังเฝ้านะครับ โบราณสถาน บ่ว่าสิเป็นกู่น้อย หรือว่ากู่สันตรัตน์นี่เพิ่นก็นะครับ เอาไว้ประกอบพิธีกรรมนะครับ ทางศาสนา พิธีกรรมต่างๆ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันล่ะพี่น้องนะครับ เด้อพี่น้องเด้อครับ พาพี่น้องมาชมเต็มบารมีครับ นี่ สาธุ สาธุครับ